Honda เอช อาร์ วี นะครับ สองจุดสี่ เอส ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ ไมล์แสนหนึ่งนะครับ ขายให้ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนหมื่นกับเจ็ดร้อยบาทตลอดสัญญานะ ไม่ดาวไม่ค้ำนะครับ ก็ใครที่รายได้เกิน สองหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป สลิปคาร์บอนทักแชทมา สลิปอีเมลทักแชทมา ผ่อนบ้านอยู่ทักแชทมา ภาระเยอะทักแชทมา มีดาวทักแชทมา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริง และไม่ติดแบ็คลิสต์ทักแชทมานะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยเอ่อโปรโมชั่นนะครับ ซ่อมฟรี สอง ปี กล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไหล่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนะครับ ฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่ สอง ปีเต็ม และไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานครนะครับ มี call center ให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีอู่ในเครืออยู่ทั่วประเทศไทย สไลด์ไม่จำกัดระยะทาง ถ้าชอบกดไลค์ใช่ก็แชร์ไปกับตัวนี้ Honda CRV สองจุดสี่ เอส ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ไฟหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่ ล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตะเข็บข้างเดิม นะครับ เบาะหนังมีจอมีอะไรให้ครบหมดแล้ว cruise control พวงมาลัย multi นี่ครับตะเข็บข้างเดิมหมด ข้างหลังวางคาร์ซีทได้สองจุด มีแอร์หลังมีตัว charger ให้ ล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อครับเหลืออะไรนี้ นี่ครับ ฝาท้ายสวย ฝาท้ายไฟฟ้า ท้ายหลัง ท้ายซ้ายเดิมขวาเดิม โบส นี่ครับ ล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อนะ ตะเข็บข้างเดิมครับ นี่ครับ เดิมหมด เบาะไฟฟ้านะครับ ก็มีให้ครบหมดแล้ว cruise control พวงมาลัย multifunction ล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อ น็อตหน้าซ้ายเดิมขวาเดิมนะครับ ตัวรถยนต์เป็นตัวเครื่องยนต์ของ Earth Dream Technology นะครับ เป็นตัวรถยนต์ของ Earth Dream Technology iVTEC นะครับ ก็ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครสนใจพิมพ์สนใจมาหรือทักแชทข้อความมาได้ หรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ ตัว ไป test drive กันนะครับ ซื้อไปใช้ ไม่ได้ซื้อไปซ่อม หกแสนสามหมื่นเก้า พัน บาท Let's go ไปครับ ซี อาร์ วี ที่หนึ่งในใจเสมอ ใช้งานง่ายขับดี นะครับ ไม่นานไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ช่วงล่างแน่นปลึก เป็นไง ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะ อยากให้ฟังเสียงเครื่องเสียงช่วงล่าง ว่ามันไม่เคกไม่สั่นแล้วรถมันใช้ดีนึกภาพปะ เออเนี่ย คุณค่าที่คุณคู่ควร คือตอนนี้เราขายรถนะครับหนึ่งราคารถไม่แพงสองนะครับมี warranty หลังการขายให้สามรถเดิมนะครับ ใครที่หารถเดิมอยู่ราคาเท่านี้ผมว่าก็ควรจัดได้แล้วนะครับ ก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผล แอร์เย็นเพลงเพราะมี warranty หลังการขายเหมือนง่ายๆมีคนดูแลคุณสองปี มันก็ดีอยู่แล้วครับ เงียบกริบโอ้รถสวยจริง นะใครต้องการนะครับรถคุณภาพเกรด A นะครับก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้นะอีกครั้งหนึ่งนะครับขออย่างเดียวอย่าติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็อย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ